พี่ Praew เป็นคนพูดจาทำลายจิตใจได้แบบเก่งมากนะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเพชรละ
สวัสดีค่ะ พี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP diary ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องที่ปัญญาอ่อนที่สุดในการทะเลาะกัน ของความสัมพันธ์ของเรา ใช้แค่ความสัมพันธ์ของเรานะ ไม่นับของคนอื่นนะ ให้ใครก่อน
ให้พี่ Web ก่อนเพราะว่าเรายังคิดไม่ออก
เอาเหรอ
เออ
สำหรับพี่ Web นะคะ เรื่องที่เราทะเลาะกันแบบ พี่รู้สึกว่างี่เง่าสุดคือ พี่เรียงของไม่ตรง แบบไม่ตรงอ่ะเข้าใจว่าเหมือนหนังสือสมมติหนังสือมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แบบเรียงให้มันเหลื่อมล้ำกันออกมา แล้วแบบพี่ Praew โมโหจริงจังแบบ
มันไม่ได้ขนาดนั้นเว้ย
จริงจัง มันขนาดนั้นเหมือนคือมันไม่เชิงเป็นการทะเลาะกันนะแต่แบบช่วงหนึ่งช่วงแรกๆที่ไปคบกันอ่ะมีปัญหาเรื่องการเรียงของให้มันตรงสันมุมแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องนี้จริงเหมือนแบบพี่จะเป็นพวก เหมือนวางของแล้วก็ลืมเนาะแล้วก็กลายเป็นว่าพี่ Praew เขาจะโมโหมากเวลาเขาหงุดหงิด บ้านรกทนไม่ไหวแล้วนะนี่เป็นคำนี้น่ากลัวปะใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเหมือนต้องอยู่ในค่ายตลอดเวลาอย่างนี้
นี่เธอคิดว่าการความสัมพันธ์ของเรามันเป็นเหมือนในค่ายเหรอฮะ
มาแค่สมัยนั้นไงแต่ตอนนี้มองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าตลกดีแบบเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าทะเลาะกันจริงจังมาก
ส่วนใหญ่อะที่เวลาพี่จะแบบพีคจัดๆอะก็คือจะหนึ่งรกมากหรือว่าหิวมากหรือว่าง่วงนอนมากหรือว่า
เป็นประจำเดือน
ประมาณนั้นนะคะ
แค่ดูคำว่าหรือว่าดิเต็มไปหมดเลยทุกวันอาจจะมีวันที่หิวมากอาจจะมีวันที่ง่วงมากได้ทุกวันมีโอกาสเกิดได้ทุกวันเลย
ทำไมอะเออ
แต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าพี่มองว่ามันดูทำไมอ่ะเราก็แค่เรียงไม่ตรงเองป่ะอ่ะ เราก็แค่แบบเราฝากวางไว้หน่อยแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย
งวดเนี้ยเราไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นแต่เราก็แค่บอกว่าเฮ้ยเราแบบเหมือนเราอยากมีพื้นที่ของเราบ้างอะไรเงี้ยคือพี่ Web เขาจะแบบ <laughs> อยากจะแชร์ในทุกที่ที่เราอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมี space เล็กๆของเราบ้างเงี้ยแล้วพอแบบเออพี่ Web ก็เหมือนแบบคือของพี่ Web อะ
เสียใจอ่ะเสียใจอ่ะ
พี่ Web มี space ของพี่ Web มากมายเว้ย
ไม่ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเพื่อไม่คิดว่าทุกที่เป็นสเปซของพี่ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเรารู้สึกว่านี่มันเป็นที่ที่อยู่ร่วมกันเราคิดว่าเราก็น่าจะแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรนะ mobile คือเหมือนแบบว่าเราสามารถเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้อะเหมือนแบบ
เออ
เราจะแบบอยู่ตรงไหนก็ได้
เราก็คือแค่รู้สึกว่าเราอยากมีที่ของเราบ้างอย่างงี้ไงเออ
เป็นที่ของพี่ Praew ที่ต้องเป็นเซตสีธีมด้วยนะมันจะ
ไม่มีไม่ม
ไม่มีอะไรที่สามารถเป็นสีโดดออกมาได้เลยเหมือนจะแบบขัดใจ่แล้วจะจึ๊จนกว่าเขาจะแบบกำจัดสิ่งนั้นออกไปได้เว้ย
ี ไม
แต่พอโตขึ้นมาแบบเขาเรียกอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งนะมัน 2-3 ปีแล้วเราก็จะแบบโอเคเรารู้แล้วว่าเขาไม่ชอบก็จะไม่ทำก็คือหลีกเลี่ยงกันทะเลาะที่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่กลับมาดูอ่ะแล้วก็จะแบบทำไมเราต้องทะเลาะเรื่องพวกนี้
เออแต่มันทะเลาะกันแบบเหมือนมันจะน้อยเพราะว่าเราจะทะเลาะกับตัวเองซะส่วนใหญ่
อายา
อ่าของเราเหรอของเรา <laughs> ของเราเรารู้ละสมมติว่าถ้าเรามีปัญหากันเนี่ยเกี่ยวกับบ้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ Web จะเป็นเหมือน คนที่แก้ปัญหาหรือหาข้อมูลก่อนเว้ยแล้วพอมันเหมือนแก้ไม่ได้อยู่จุดหนึ่งอะพี่ Web จะใช้คำว่าไม่รู้ ไม่รู้แบบเทอ่ะเข้าใจป่ะเทแบบ มันก็คือมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเอาก่อนหน้าเนี้ยเราเข้าใจว่าอ๋อ you แบบ you จะเป็นคนที่แบบ take action ใช่ไหมอะไรเงี้ยเออแต่อยู่ดีก็จะไม่รู้
เพราะว่าพี่ Praew อยู่ๆก็มาถามจี้ว่าจะเอาแบบนั้นเว้ยแล้วบอกก็ตอนนี้ยังไม่รู้ก็คือ
แต่คือก่อนหน้านั้นอะพูด
มี input อย่างเดียวไงยังไม่ process ไงเข้าใจป่ะมันยังไม่ได้เกิดการกระบวนการกลั่นกรองว่าโอเคที่หาข้อมูลมาเนี่ยมันจะมาปรับใช้ยังไงมันไม่ได้ สามารถใช้ได้แบบเจอปุ๊บอ่านมาแล้วถ่ายทอดได้เลยแบบก็คือถามจี้แล้วมันยังไงแล้วมันยังไงไม่รู้
ก็ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เออเรื่องกินเอยเรื่องอะไรเอยถ้าอยู่ดีๆนางจะแบบไม่รู้ก็คือ
เพราะว่ามันจะชอบมีคำถามอันนี้ที่ทุกคนน่าจะต้องเคยเจอวันนี้กินอะไรดีอีกฝ่ายนึงจะบอกว่าอะไรก็ได้เราก็จะบอกว่าอ้าวกินนี้ไหมเมื่อวานเพิ่งกินไก่ทอดไม่เอาแล้วก็อันนี้ล่ะสุกี้ล่ะ เจ้านี้ไม่อร่อยไม่เอาแล้วแล้วจะให้เราทำยังไงอ๋อไม่รู้อยากกินอะไรกินเลย
แล้วบางทีเราก็เลยไม่รู้ใส่บ้างเว้ยก็ให้มันจัดการเลยเออไม่รู้ไม่รู้
อย่า แล้วมันก็ผ่านไปได้ไงแต่เป็นแค่ว่า
แบบ
เรื่องที่แบบมันจริงจังมันเป็นการ เทที่แบบก็เพราะว่าฉันถามเธอแล้วแล้วเธอบอกไม่รู้
ไม่แล้วบางทีก็งี่เง่าจริง
อยากกินอะไรที่มีประโยชน์นี่ชอบคำนี้แล้วอะไรที่มีประโยชน์
ๆเออ
แล้วก็จะบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไหม เพิ่งกินเส้นไปถามว่า <laughs> แล้วกินข้าวผัดไหมน้ำมันเยอะเงี้ยแล้วแบบ
ประเด็นอะก็คือเหมือนพี่เวฟอะก็จะรักษาสุขภาพเว้ยก็เหมือนจะพูดกับพี่ว่าจะรักษาสุขภาพแต่ก็คือเลือกที่จะกินแต่แบบ แล้วยังไงคือแบบเหมือนกับ
เพราะว่าที่ตรงนั้นมันไม่มีที่ที่ให้เราอ่ะกินได้เธอเข้าใจไหมมันเลือกกินเราเลือกจากพื้นที่ตรงนั้นเธอเข้าใจก่อนป่ะเวลาเราเลือกของเราจะรู้ว่าโอเคเราอยู่ตรงไหนเรากินตรงไหนได้บ้างซึ่งตัวพี่เองอ่ะเป็นคนที่มีร้านในหัวน้อยมากเป็นคนกินอะไรซ้ำๆได้แต่พี่
เออ
Praew ไม่เบื่อ แล้วก็จะมาถามพี่ว่าแล้วฉันจะกินอะไรเราบอกอ้าวก็บอกไปแล้วแต่เธอไม่เลือกหรอกไม่รู้ <laughs> ชอบทิ้งอ่ะไม่รู้
ก็เออก็ไม่รู้สิก็ปล่อยผ่านไป <laughs> เพราะว่าถ้าจะเอามาเป็นอารมณ์ในทุกอย่างอ่ะมัน
ตีกันบ้านระเบิดอ่ะเอาจริงๆ
ชีวิตคู่มันไม่ได้อ่ะเออ
คือต้อง ยอมรับเลยว่าเราสองคนที่ใส่ต่างกันแบบคนละขั้วกันไปเลยอ่ะสุดๆเลย จนกลายไปว่าหลายๆอย่างของพี่ Praew อ่ะเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่พี่ Praew เห็นพี่อ่ะแล้วขัดใจอ่ะมันจื้อเขาอ่ะ <laughs> มันแบบเขาจะ เหมือนถ้าเป็นฉันนะฉันจะทำได้ดีกว่านี้ฉันน่าจะ ทำให้มันต่อเนื่องทำไมเธอแบบทิ้งมันไว้กลางทางแต่ไอการที่ทิ้งของพี่คือพี่มันเป็นเวลาในการ process ของพี่ไงหาเข้ามาเยอะๆแล้วเราก็จะพักมันเหมือนเข้าไปอยู่ในเตาอบอะแล้วเราค่อย ออกวิธีแก้มาแต่พี่ Praew เขาจะหัวไวกว่าพี่ในเรื่องแก้ปัญหามาเขาจะทำนี้สิทำนี้สิทำนี้สิแล้ววันนี้เขาทำจนเราก็รู้สึกอึดอัดนะรู้สึกว่าเฮ้ยยูคิดก่อนดิไม่ใช่ว่าสักแต่ทำพอสักแต่ทำอะผลลัพธ์ของพี่ Praew มันจะผิดผิดผิดแล้วค่อยถูกแต่ว่าพี่มันจะเงียบแล้วค่อยทำ
อืม
มันจะคนละแบบกันมันกลายเป็นว่าเขาจะจื้อแล้วเรา เมื่อก่อนพี่จะหงุดหงิดกับสิ่งที่พี่ Praew จื้อ
อืม
แล้วรู้สึกว่าทำไมต้องจื้อ
อืม
เหมือนแบบจื้อทำไมวะเงี้ย
แบบ
เออมัน
จะต้องมีคำนี้แล้วหรือไม่ก็คือจะเงียบแล้วฉันก็จะไปทำของฉันเองอะไรเงี้ยจนมันเหมือนแบบโอเคมี
แล้ว เออ
solution ละฉันก็คือสบายใจละมันเหมือนบางคนคิดไม่ออกอ่ะเขาจะป่ะเราก็คือแบบ จะให้นั่งอยู่เฉยๆหรอ นั่งสมาธิหรอก็ไม่ออกว่ามันก็ต้องขยับตัวมันก็ต้องแบบอ่ะ
อ่ะ
คือพี่ก็ไม่ได้แบบขนาดที่ว่าจะต้องอยู่กับตรงนั้นขนาดนั้นเออคือมันก็เหมือนไปทำอย่างอื่นก่อนแต่ว่าพี่ก็คือจะหาข้อมูลโอเคพอพี่ Web บอกไม่รู้ปุ๊บพี่ก็คือจะหาข้อมูลหาข้อมูลข้อมูลโอเคพี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วพี่ก็ไปแก้ก่อนเออแล้วพอแก้ได้พี่ก็จะมาบอก
อ่า
solution พี่ Web ว่าโอเคอยู่ทำแบบนี้นะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย
แต่มันต้องเข้าใจว่ามันจะมีงานที่คือแต่ละคนไม่ถนัดเลย
ใช่เออ
ไม่ถนัดเลยต่อให้ จับมือทำก็ยังทำไม่ได้ มันไม่สามารถทำได้ภายในแบบ 5 วิ
ก็คือ ของพี่เว็บอะ in detail ของพี่เว็บกับของพี่อะมันจะต่างกันคือพี่เว็บเขาจะมองมุมกว้างเว้ยซึ่งพี่ก็คือแบบ แคบมากพี่เป็นพวกที่แบบโฟกัสแบบแคบมากเออแต่ถ้าเกิดบอก scope พี่มาปุ๊บอะก็คือพี่สามารถที่จะทำได้เร็ว
อืม
เออแต่ของพี่เว็บอะถ้าบอก scope มาแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากรับโดยเฉพาะยิ่งเป็นตัวเลขอะเขาจะแบบ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ไม่รู้
ไม่ไม่อย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบ หรือแบบแม้กระทั่ง การแบบติดตั้งแบบโทรศัพท์หรือโทรทัศน์หรืออะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากรับหรือเขาแบบในอารมณ์นั้นอะ
ยุ่งยาก ยังไม่อยากทำ
ไม่อยากรู้อะก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แล้วก็บ่นบ่นบ่นใส่แบบข้างๆพี่ซึ่งพี่ก็กำลังทำอยู่ พี่ก็
ซึ่งพ่อพี่ก็เป็นแบบนั้น
เออฉันก็คือแบบ
<laughs> ลูกไม้เรา พี่กับพ่อพี่ยืนงงมันตั้งไม่ได้เนี่ยยากเกินไปแล้วทีวีไม่น่าใช้แล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตัดสินทีวีไม่น่าดูอีกต่อไป
เราก็คือแบบทำได้รอแป๊บนึงอ่ะอันนี้เราลองอันนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำอันนี้ดูอะไรเงี้ย
อย่า บางเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ
<laughs> อาจจะถ้ากลับไปได้สมมติว่าวันที่เราทะเลาะกันรุนแรงแบบไม่คุยกันเนี่ย
จบ
เธอจะแบบทะเลาะกันเรื่องนี้กับเราไหมเรื่องที่เราวางของไว้บนโต๊ะ วันนั้นเธอไม่คุยกับเราเลยนั่นช่วงแรกสิช่วงหลังอะเธอก็รู้แล้วไงเราช่วงแรก
ช่วงหลังอ่ะช่วงหลังอ่ะเรา ก็เราอาจจะเลือกที่เราจะทำเหมือนเดิมก็คือเราเลือกที่จะเงียบ แล้วเราก็จะจับให้เหมือนเดิมเลยเออมันก็อาจจะเป็นประมาณนั้นคือถ้าอันไหนเราหงุดหงิดเราก็คือเรียนรู้แล้วว่า มันก็แค่ต้องไปปรับเองอะถ้าไม่อย่างนั้นอะรอเขาทำอะชาติหนึ่งก็อาจจะแบบ
<laughs> ก็รู้สึกว่ามันก็วางตรงนี้ได้อะทำไมอะ
อืม ใช่มันเป็นความรู้สึกของเขาดังนั้นอะถ้าไหนที่ไม่ได้เราก็จะบอกหรือถ้าอันไหนที่เรามองว่า
เออ
เออเขาก็ไม่ได้ผิดเราก็จะจับให้ละเพราะว่าไม่อย่างนั้นอะมัน เออ
จริงชีวิตคู่อ่ะมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้กระทบกันกระทบกระทั่งเยอะมาก
ใช่
เรื่องงี่เง่าของผู้พี่อ่ะ
โดยเฉพาะแบบตอนนี้ที่มันแบบต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา มัน
เยอะมากบางทีแบบ เขาหิวมากพี่ยังไม่หิวอย่างเงี้ยเขาถามว่าพี่จะกินไหมพี่บอกยังไม่กินจื้อเหมือนกันนะว่าทำไมไม่กิน ซึ่งแบบ
แต่ไม่แล้วประเด็นคือไงรู้ป่ะมันบอกไม่กินเว้ยแต่เดี๋ยวพอพี่กินมันก็จะมากินเข้าใจปะ
เอาก็ทำไมอ่ะก็รู้สึกว่าเอาก็อยากกินด้วยกันแต่ถ้าถามว่าตอนนี้หิวไหมก็เราก็ตอบตรงว่าเราก็ไม่หิวอ่ะเข้าใจคำว่า
เออดังนั้นอ่ะเราก็เลยจะงงๆเพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนจัดการครัวเว้ยดังนั้นพี่ก็จะคือจะต้องทำอาหารใช่ปะล่ะ
ไม่หิวแต่กินได้ป่ะ เธอแค่ทำเผื่อเราป่ะ
ก็ไม่รู้เลยว่าเพราะเธอเป็นคนบอกว่าทอดไข่อ่ะถ้าไม่ร้อนอ่ะมันก็ไม่ฟินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เอาใจยากบางทีอ่ะก็ไม่ง่ายหรอก
พี่แพรเป็นคนพูดจาทำลายจิตใจได้แบบเก่งมากนะคือคนถ้าข้างนอกฟังอาจจะรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ได้ทำลายจิตใจมันเป็นแค่คำพูดธรรมดาแต่สำหรับพี่บางทีมันแบบมันเจ็บเกินไปนะ
แบบบางทีอย่ายิงเข้าไปแบบ
เออ
เพราะว่า ก็ ไม่รู้เว้ยว่าต้องการอะไรหรือว่าสุดท้ายแล้วอะเธอต้องการให้เราพูดยังไง <laughs> แต่ว่าจนเราเหมือนแบบ แล้วพี่เป็น กูรูด้านการประชดประชันพี่เว็บเขาก็มั่นใจของเขาว่าเขาก็เป็นกูรูด้านประชดประชันเหมือนกัน
แต่เราอ่ะมีความคิดว่าเรารักเขาเราจะไม่ทำให้เขาเจ็บแต่พี่แพรวบางทีเป็นเมนอ่ะไม่มีสติ เจ็บที่สุดจุดที่เจ็บที่สุดหยิบออกมาทิ่มจึ๊กงี้โหยแบบ
เปมเปม
ร้ายมากบอกเลยร้ายมากพี่แบบ อยากจะพูดนะแต่กลืนลงไปอ่ะเพราะว่าแบบเรารู้ว่าเขาจะเสียใจแต่แบบพี่แพรวบางที เนี่ย
จุ้ย
<coughs> แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกำลังจะมาบอกว่าในคลิปนี้คือเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะมันมีกระทบกระทั่งจริงๆในเรื่องที่บางทีแม่งไม่เป็นเรื่องจริงๆนะ
หรือบางทีอ่ะเราอ่ะพยายามที่จะเข้าไปเคลียร์ไม่รู้ใครเคยเป็นหรือเปล่าเหมือนยิ่งพูดอ่ะ <laughs> เหมือน
ยิ่ง ผิด
ยิ่งเละเทะไปหมดอ่ะจนเหมือน แนะนำว่าให้พิมพ์
อย่า
มันจะมีสติมากกว่าแล้วก็
ทบทวนก่อน
ได้รู้ว่าสิ่งที่เราจะพูดอ่ะเราจะสื่ออะไรอ่ะคือมันมีแบบ
อย่า
2-3 ครั้งได้อ่ะที่เหมือนจะลงไปเคลียร์คือเวลาเราทะเลาะกันอ่ะส่วนใหญ่อ่ะพี่จะเป็นคนไปง้อเว้ยเออเพราะว่าพี่เว็บกว่าจะ เคลียร์ตัวเองกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่า ก็จะใจเย็นพอ
ใช่มันจะช้าแล้วพี่เว็บเขาก็จะรอเราเข้าไปเคลียร์อ่ะพอเราเข้าไปเคลียร์กลายว่าเหมือนแบบตอนนั้นอะ
เติมน้ำมันลงไป
แย่กว่าเดิมแบบอะไรของมันวะอะไรเงี้ยจนแบบต้องแยกกันแล้วก็ ต้องพิมพ์บอกว่าโอเคเจตนาที่ฉันพูดทั้งหมดเนี่ยมันคือแบบนี้โอเคไหมเธอเข้าใจกับเราปะเออ
บางทีวิธีที่การเขา บางทีวิธีที่พี่แพรพูดออกมามันคือแบบเธอผิดไงเห็นปะล่ะเนี่ยก็เธอความผิดเธอเนี่ยแต่เราอะลงมาง้อเธอก่อนนะเธอเห็นไหมล่ะดูสิว่าเราแบบ
ดูความเมอร์ซี่ของเราสิ
ดูความปรารถนาดีที่เรามีให้เธออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนยิ่งน้อยใจ เป็นใครยอมไหมมันจะแบบอ้าวเหรออ๋อทำมาเพราะสงสารเราสินะเงี้ยเหมือนแบบโอ้มัน
เราก็จะยิ่งโมโหไว้ว่าแบบ นี่เราทำเพราะรักเธอมาบอกว่าเราสงสารเธอแบบอะไรเงี้ยมันกระจุยกระเจิงกันได้ง่ายจริงๆบางทีอ่ะอย่างที่บอกนะว่าแบบเราการสื่อสารมันสำคัญ
จริงจริง มาก
ถ้าพูดกันไม่ได้ก็ให้เงียบก่อน
พิมพ์
<laughs> แล้วก็
อย่า
ไปกลั่นกรองแล้วก็พิมพ์มาเออแล้วก็บางทีต้องคิดเยอะๆว่า
เออ
มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือว่า
อย่า
มันเป็นอารมณ์ที่เราไม่ต้องการเขาแล้วจริง
อย่าเราจะไม่พูดคำนี้ออกมาเด็ดขาดก็คือเลิกกัน
ๆคือบางทีอะเรารู้เลยว่า mind มันทริคได้ง่ายมากมันเหมือนแบบไม่เข้ากันเลย
เอออยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะเนี่ยมัน
เออ ยังไงดิอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เหมาะสมกัน
ใช่มันจะมีการทริคกันอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะมีคำที่แบบเป็นแบบแทงแทงแทงแบบเออซึ่งคำเนี้ยเราคุยกันแล้วว่าถ้าเราพูดคำนี้ก็คือแสดงว่าเราไม่มีใครล้างใครนะ
ออกไป อืม ใช่เราก็คือแบบโอเคหันหลังเก็บของพี่ต้องใช้เวลาจากในคลิปเพลงอะไรนะที่ผู้หญิงต้องถูกเก็บของออกจากบ้านอะ
อืม เออ เออไม่พี่ว่าพี่ออกจากบ้านก่อนดีกว่าแล้วพี่
แต่ <laughs> พี่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเดือนนึงอะกว่าจะเก็บของออกจากบ้านพี่ Praew หมดอะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นมองอะก็เพื่อนอาจจะใส่หัวแบบ เรื่องแค่นี้นะ
มันจุกจิกแต่ว่าเรื่องจุกจิกพวกเนี้ยถ้าเราไม่รีบเคลียร์หรือว่าเราเก็บเอาไว้ข้างในคนเดียวตลอดอ่ะมันมีปัญหาจริงๆนะ
เนี่ย สะสม วันหนึ่งมันอาจจะระเบิดมาแล้วกลายไปว่า มันจะรุนแรงจนมันรักษาไม่หายไอ้นี่มันเหมือนเป็นรูเล็กๆเหมือนสมมติเราไปด้วยกันแล้วลงเรือไปด้วยกันมันมีรูเล็กๆเราค่อยๆแปะ
อืม อืม
น้ำมันก็ยังไม่เข้าเราก็ยังพายเรือต่อไปได้ใช่ไหมในความสัมพันธ์แต่ถ้าสมมติว่า ไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยเราไม่พอใจแล้วเราเก็บไว้อะมันก็จะเป็นรูเล็กๆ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 จนกว่าจะรู้ตัวทีคือน้ำท่วมเรือแล้วอะเราอาจจะไม่สามารถประคองความสัมพันธ์นี้
อืม ใช่
พายต่อไปได้ด้วย
มันเหมือน ยิ่งยิ่งมองเห็นแบบอดีตเราจะยิ่งเห็นแต่ว่าเขาทำร้ายเราเขาทำร้ายเรา
อืม
ในช่วงเวลาที่แบบ เราแบบวีคสุดอะมันไม่ควรที่จะให้มีความคิดนี้เกิดขึ้นนะถ้าเรายังอยากมีความสัมพันธ์กับเขาอยู่
จริง ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละก็เรื่องเล็กที่ไม่เล็กนะครับ
อืม นั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้ค่ะ
ฝากไว้เท่านี้ไม่รู้เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย เสร็จแล้วค่ะ